สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาอัปเกรดในส่วนของ แอนซิซิลนั่นเอง เป็นโล่สายสะท้อนนะครับ อันนี้ถ้าใครไม่เคยเห็นหน้าตาคือหน้าตาแบบนี้นะครับผม นี่เป็นรูปกงจักรเลยนะครับ เนี่ยเห็นสายก่อนๆเขาชอบใช้กันนะในส่วนของสาย auto เนาะเอ้ย auto อะไอ้พวกสายสะท้อนน่ะพวกปฏิเสธ damage นะครับ ก็ option นะครับก่อนที่จะอัปเกรดนะครับ VIT บวก8แต้มนะครับ ผมสะท้อนกลับนะครับบวก 10% ความแรงอาวุธนะครับบวก300 เมื่อป้องกันมีโอกาสตอบโต้นะครับ อันนี้ที่ผมยัดหินไว้เนี่ยมันเป็น ลูดอสใช่ไหมไอ้เผื่อบางคนไม่รู้จักว่าหินลูดอส option เป็นไง HP บวกสูงสุดนะครับบวก 15% นะครับ การเพิ่ม H บวก 10% MP นะครับสูงสุดลบ 20% เมื่อติดตั้งที่อุปกรณ์เสริมนะครับ ติด auto skill บวก 5% นั่นเอง อ่ะค่อนข้างดีเลยใช่ไหม ผมพยายามทำเซตสะท้อน damage อยู่นะครับ ผมก็เลยไป drop ของมาแล้วเมื่อวาน ก็ได้จะมาอัปเกรดตัวนี้นั่นเอง ผมไป drop กับแฟนมานะครับผม อัปเกรดที่เมืองปราสาทมิโอเรธานะครับ เลื่อนลงมา ผมจะเลื่อนทำไมเมื่อตรงนี้มันสามารถกดดูได้ กดไปที่เสริม แล้วก็แอนซิซิลตัวนี้นะครับ ไม่ปลดล็อกของอีกแล้ว เอาอีกแล้ว <laughs> ไม่เคยจำนะครับว่าต้องปลดล็อกของ แจ๋วเจริญปลดล็อกของแต่ไม่ปลดล็อกแอนซิซิลโธ่อะไรของคุณ อะไรของฉันเนี่ย อะไรของผมเนี่ยทำไมไม่ปลดล็อกมัน <laughs> สภาพแม่งเบลอไปหมดแล้วตอนนี้ มีคนขอผมนานแล้วนะครับในส่วนของอัปเกรดในส่วนแอนซิซิลเนี่ย แต่ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างไป drop ของนะครับ ตอนนี้ก็มีเวลาว่างไป drop ของแล้ว ทีนี้ตอนที่ผมไป drop ผมไป drop กับแฟนนะครับ และอยากจะบอกว่า มีของบางอย่างที่เป็นของ rare ด้วยในนี้ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูว่าตัวไหน ด้านซ้ายมือคือของที่ยังไม่อัปเกรดนะครับ ส่วนด้านขวามือคือ option ที่อัปเกรดแล้วนั่นเอง ก็มีการเพิ่ม ATK ของแอนซิซิลแล้วก็ DEF ของแอนซิซิลด้วยนะครับ ตัวอย่างเขามาอย่างละ 15 แต่พอหลังจากอัปเกรดแล้วเพิ่มเป็นอย่างละ 18 เพิ่มมาประมาณ 3 แต้มนั่นเอง หลังจากที่อัปเกรดนะครับผม VIT นะครับบวกจาก 8 เป็นบวก 10 นะครับ เพิ่มมาอีก 2 สะท้อนกลับนะครับผมบวกอีก 5% เป็น 15% ความแรงอาวุธนะครับบวกเป็น 600 และก็ความแรงอาวุธนะครับบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย 1% เพื่อป้องกันมีโอกาสตอบโต้นะครับผม มาอัปเกรดเลยนะครับ ผมจะเอาไปใช้ในอนาคตด้วย ปังปังปังแหกเอาไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกับการตีบวกยังไม่หยุดอีก <laughs> ยังไม่หยุดเล่นมุกนี้อีก มุกมันไม่มีพาคนเครียดนะเนี่ย อัปเกรดเรียบร้อยแล้วนี่ เอ๊ะ แต่ของผมได้ DF มากกว่าเขานะ ของผมมาเท่าไหร่อ่ะ ของผมมาไอ้นี่เหรอ น่าจะมาประมาณ 17 ใช่ไหม เพราะมันเพิ่มเป็น 20 เพิ่มมาอีก 3 แต้ม ก็คือเพิ่มเป็น 20 แจ๋วเดียว เดี๋ยวผมเอาไปบวก 9 ด้วยนะครับ เพราะจะได้เพิ่มค่า DF ให้มากขึ้นนั่นเอง อัปเกรดที่เมืองปราสาท เดี๋ยวลิ้นพันกัน อัปเกรดที่เมืองปราสาทมีโอเรธานะครับผม เดี๋ยวเราจะไป drop ของกันเลยดีกว่า ในส่วนของ ผมรีบไปไหนวะเมื่อกี้ผมมันไม่ดูของใช่หรือเปล่า ใช้ขวานนะครับผม ขวานสวรรค์นะครับ 1 ชิ้น เขามังกรเล็ก 5 ชิ้น เผาเบานะครับ 30 ชิ้น <laughs> ตอนแรกผมจะอ่านว่าเพลาเบา <laughs> โอเคมาทางนี้เลยนะครับ อุ้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ย คือมาถึงแกก็ตีกันเลยเหรอ รับแรงสะท้อนไปซะ ตายซะ โอเค มันอยู่ในแมปนี้นั่นเองนะครับ นี่ตัวข้างหน้าเลย เจ้าหนูที่ขี่เครื่องร่อน เอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ปลานี่มันอะไรเนี่ย ตายซะ หนูที่ขี่เครื่องร่อนตรงนี้นะครับ จะ drop เป็นเผาเบานะครับผม และก็เจ้านี่เลยไส้เดือนนะครับผม <laughs> มันคือมังกร ไปเรียกมันไส้เดือนเฉยเลย นี่นะครับผม ตัวนี้เนี่ยแหละที่ผมบอกว่าในนั้นมันมี rare item อยู่ ซึ่งก็คือเจ้านี้นี่แหละ ใช่ รอบนี้เราเป็นคน drop มาเองนะครับผม ส่วนแรง rare item นะครับ จริงๆแล้ว เมลเมีย drop ได้หมดเลย ส่วนตัวผมไม่ได้เลย <laughs> โอ้ย โคตรทรมานเลย คือแบบว่า <laughs> มากับแฟนใช่ไหม แล้วเราเป็นคนตี แต่คนที่ drop ได้คือเมลแฟนทั้งหมด ใช่ครับ ไม่มีเมลผมเลยที่ drop ในนั้นทั้ง5ชิ้น <laughs> โอ้ย อะไรจะดวงซวยขนาดนี้ ทรมานจิตใจเหลือเกิน ต้องขึ้นภาพนี้แล้วมั้ง เกลืออร่อย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูโซนถัดไปเลยดีกว่านะครับ มังกรตัวนี้ drop เขามังกรน้อยนะครับ เขามังกรน้อยนี่คืออะไร item อย่างที่บอกนั่นแหละ <laughs> ส่วนเผาเบาจะเป็นนี่หรือเปล่านะ ขยะหนึ่งหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิด ขอตีสักตัวหนึ่ง ตายให้ฉันหน่อย ที่ผมใส่อยู่มันเป็นเซตสะท้อนนะครับ ก็เลย อ๋อเป็นขยะ2ครับ ลืม โอเค เราจะไปส่วนถัดไปเลยดีกว่านะครับ ชิน <laughs> ใครก็ไม่รู้ เห็นมายืนอยู่ตรงนี้ผมอ่านชื่อเล่นเฉยชิน ทีนี้เราว้ามาที่เมืองใหม่ออสนะครับ เพื่อที่จะมาคุยกับเจ้าหมา เจ้าหมาอีกแหละ <laughs> คุยกับหมาอีกแล้วเหรอ โอเค เรามาถึงกันแล้วนะครับผมกับเจ้า monster ตัวนี้เลย เอ๊ะ จะเรียกว่า monster ได้ปะ มันเรียกว่าผู้เฝ้าประตูหรือเปล่านะ ใช่ ทหารรักษาประตู ตัวนี้จะ drop เป็นขวานนะครับผม เป็นขยะ2นะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เพราะผมไม่ค่อยได้ตีตัวนี้บ่อยเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นขยะ2นะครับ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ ผมลืมบอกหรือเปล่าว่าไอ้ตัวนี้ drop ขวานสวรรค์ น่าจะลืมบอกแล้วเนาะ <laughs> บ๊ายบายครับ